สวัสดีค่ะ แอดมินเบลล่าเองก็ จะว่ายังไงล่ะ เมื่อคืนสัญญากันว่าจะแต่งเพลง ที่เรียบเรียงโน้ตเองอะไรเงี้ย ก็ได้แรงได้แรงบันดาลใจโอ้พูดเร็วมาก ได้แรงบันดาลใจมาจากเบลล่าลาลาบาย แต่งให้ธัญญาคือมันก็ไม่เหมือนกันหมดหรอก มันก็แทบไม่ค่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะใส่ที่แบบเป็นแบบจังหวะที่ดูสนุกสนานดูสูงๆอะไรอย่างนี้กว่า ถ้าแต่งถ้าเป็นแบบเบลล่าระบายมันก็เหมือนแต่งให้แบบ คนรักอะไรเงี้ยเราก็ไม่ใช่คนรักกับธัญญาโอ้ฟ้าผ่าตาย โอ้ยตายแล้วเสียงฉัน โอเค จะพูดมากจะหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย ถ้าคนเรียนดนตรีมักจะรู้ว่าเรามั่วนะคะ แต่ว่ามันก็เพิ่งเพลงแรกเองเนาะอภัยภัยกันหน่อยโอเคค่ะ ฟังได้ค่ะสามสี่ได้แค่นี้ จบแล้ว แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับฟัง ขอบคุณค่ะ